5 วลีฮิตที่ติดปากคนเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะอันนี้ติดปากคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะคนไทยอย่างเรานี่แหละเรียนภาษาญี่ปุ่นไปแล้วเอาไปพูดแล้วติดปากทุกทีเลยนะคะ5วลีนี้นะคะไม่นับคำว่าให้กับอาโนนะคะ ซึ่งติดชัวร์ๆอยู่แล้วใครเรียนภาษาญี่ปุ่นนี่ต้องติดคำว่าให้หรือไม่ก็อาโนพูดอะไรไปก็จะให้หรืออาโนปนกันไปด้วยถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยไม่เท่าไหร่ใช่ปะพูดไทยเราอ่ะพูดได้อยู่แล้วแต่ว่าพอไปพูดอีกภาษาหนึ่งที่เราจะต้องคิดเป็นภาษาต่างประเทศอ่ะเราก็จะติดคำว่าให้กับอาโนเข้าไปในภาษานั้นด้วยเคยมีน้องๆเล่าให้ฟังว่าไปพูดภาษาอังกฤษ ไปเจอฝรั่งนะคะเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่นี่แหละแล้วไปเจอฝรั่งถามทางพูดเป็นภาษาอังกฤษก็จะติดให้กับอโนไปด้วยเซนเซเองก็เป็นจ้าพอเวลาพูดภาษาจีนก็ติดอโนไปด้วยนะคะพูดกับแม่สามีพูดภาษาจีนกับแม่สามีนี่คือแบบก็ติดภาษาจีนไปนะคะมา我今天อโน คนแก่ก็งงมันพูดอะไรของมันวะ <laughs> มันพูดภาษาอะไรของมันวะ นะคะก็เนี่ยแหละไม่นับให้กับอโนที่แบบจะต้องติดกันประจำที่ต้องติดกันแน่ๆอยู่แล้วนะคะเอาเป็นวลีอ่ะที่แบบคนเรียนภาษาญี่ปุ่นต้องพูดติดปากตลอดเวลาเลยนะคะอันแรกก็คือすみませんゆっくり言ってくださいใช่ไหมคนเรียนภาษาญี่ปุ่นต้องติดปากนะคะคำนี้ก็คือเราฟังไม่ทัน <laughs> พูดช้าๆหน่อยแกすみませんゆっくり言ってくださいすみませんゆっくり言ってくださいนะคะหรือโมอิจิโดอิเตกุดาไซก็ได้คำนี้คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นพูดบ่อยกันจริงๆนะคะ <laughs> すみませんもう一度言ってくださいเวลาพูดกับคุณครูใช่ไหมพูดกับเซนเซพูดกับคนญี่ปุ่นที่เราคุยด้วยอย่างเงี้ยすみませんもう一度言ってくださいすみませんゆっくり言ってくださいลองถามตัวเองดูนะคะว่าพูดคำนี้กี่รอบ เวลาคุยกับคนญี่ปุ่นเนี่ยพูดคำนี้กี่รอบนะ2นะคะ日本語ができません英語が話せますかแกพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นพูดภาษาอังกฤษได้ไหม日本語ができません英語が話せますか日本語ができません英語が話せますかหมายความว่าไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ พูดภาษาอังกฤษกับฉันได้ไหมคะ พอเวลาพูดอะไรแล้วแบบมาถึงเรื่องที่มาถึงจุดที่เราใช้ภาษาญี่ปุ่นพูดต่อไม่ได้แล้วแกพูดภาษาอังกฤษกับฉันได้ไหมนะหรือว่าไทโกกะฮานะเซมัสกะพูดภาษาไทยกับฉันได้ไหมตรงจุดนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ติดปากคนเรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะอันที่3ค่ะประโยคที่3ไดโจบุเดส ไดโจบุเดสเป็นวลีที่ใช้ได้สะดวกสบายมากนะคะอะไรก็ไม่เป็นไรใช่ปะ <laughs> ไม่เป็นไร คนไทยเราชอบคำนี้อยู่แล้วนะคะมีที่แบบแปลตรงๆมีที่แบบภาษาญี่ปุ่นที่ตรงๆเลยก็สะดวกมากนะคะไดโจบุเดสไม่เป็นไรค่ะนะคะข้อที่4นะคะก็คือโอซุซุเมะวะนันเดสกะโอซุซุเมะวะนันเดสกะหรือโอซุซุเมะวะอาริมัสกะโอซุซุเมะวะอาริมัสกะมีที่แนะนำไหมคะ <laughs> มีแนะนำให้ไหมคะอันนี้เวลาไปสั่งอาหารเนาะเราไม่รู้จะสั่งอะไรนะเราก็แนะนำให้หน่อยค่ะโอซุซุเมะวะนันเดสกะโอซุซุเมะวะอาริมัสกะอันที่5ค่ะ อะไรดี อ่ะ忘れましたอันนี้คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นพูดบ่อยใช่ปะนึกศัพท์ไม่ออกอะเซนเซหนูพูดคำนี้บ่อยมากศัพท์อะไรก็จำไม่ได้แต่จำได้คำเดียวคือ忘れましたนี่แหละ จำคำว่าลืมได้ก็เก่งแล้วนะ忘れました忘れましたก็คือลืมไปแล้วอะค่ะหรือถ้าจะพูดกับเพื่อนแบบกันเองกันเองก็คือ忘れたอ๋อ忘れたลืมแล้วอะค่ะ忘れたลืมแล้วอะจ้ะ忘れたนะคะหรือ忘れましたจะพูดอะไรแล้วนึกไม่ออก忘れましたนะคะอันนี้ก็เป็นคำที่คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นพูดบ่อยนี่แสดงว่ามีอีกเยอะนะใครที่ติดปากคำไหนนะคะลองมาคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆแชร์กับเพื่อนๆก็ได้นะคะว่าหนูใช้คำไหนบ่อยๆเนาะเราจะได้ประโยคเอาไว้ติดปากเยอะๆติดปากไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งเองโอเคไหมวันนี้เซไปก่อนละค่ะอย่าลืม คอมเมนต์มาแนะนำประโยคกันด้วยนะจะได้มีประโยคนำไปใช้กันเยอะๆนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะจ้ามาตาเน
พิเศษสำหรับสมาชิกช่องออยเซนเซเท่านั้นนะคะ น้องๆสามารถเรียนคอร์สมินนะ 1-4 และ N5 ฟรี 5 คอร์ส ดูคลิปลับ ความยาวคลิปละประมาณ 1 ชั่วโมงได้รวมกว่า 150 คลิปค่ะ วิธีสมัคร ถ้าเป็นแบบหน้าจอคอมจะมีปุ่มสมัครใต้คลิป กดได้เลยค่ะ เลือกวิธีชำระเงิน แล้วก็กดได้เลย ถ้าเป็นแบบหน้าจอสมาร์ทโฟน กดลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ แล้วก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์ กดสมัครและเลือกวิธีชำระเงินได้เลยค่ะ ระบบจะต่ออายุอัตโนมัติทุกเดือน ถ้าหากว่าจำนวนเงินในกระเป๋าสตางค์น้องๆหมด ระบบจะยกเลิกอัตโนมัติแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ น้องๆสามารถสมัครใหม่ได้ทุกเมื่อค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนออยเซนเซต่อในทุกๆเดือนนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ